ก่อนหน้านี้ก็คือเราก็ไปเป็นเซลล์ขายปุ๋ยบริษัทหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วเริ่มมีลูกคนที่สองเรามีความรู้สึกว่าเงินมันไม่พอใช้ ค่าใช้จ่ายมันเยอะค่ะนี่ก็เลยออกจากงานไปขายผัก มันเหนื่อยจริงๆแต่ว่าเรื่องเหนื่อยเรื่องสมองนี่มันไม่ค่อยเหนื่อยค่ะจะเหนื่อยเรื่องกายมากๆเพราะว่ามันต้องเหมือนใช้กำลังเยอะบางทีลูกน้องไม่มาเงี้ยเราก็ต้องรับผักเรารับผักโยนผักเราต้องทำได้ค่ะต้องขับรถได้ด้วยอะไรเงี้ยถ้าเราไม่มีลูกน้องมันก็ลำบากอยู่เวลาเราไปลงของที่วิเชียรอะไรเงี้ยก็เลยต้องบอกเองมาออกมาช่วยกันดีกว่าทุกวันนี้ทั้งรถทั้งคนก็คือ ทำงานค่อนข้างหนักมากๆเลยค่ะทั้งวันทั้งคืนเกือบจะ24 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้
ก็คือเห็นเขา ทำงานหนักจนเกินไปเกินกว่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำครับเรารู้สึกค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเรื่องทางด้านสุขภาพ ต่อให้มีเงินเกินไปแต่สุขภาพไม่ดีสุดท้ายมันก็ไม่ดีอะครับ ก็เลยกลัวเขาจะเหนื่อยด้วยก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะ กลับมาช่วยงานที่บ้านดีกว่า ก็คือผมจะรับหน้าที่ต่อจากพี่ใหม่เราไม่ได้มีแค่ไปส่งแค่ตลาดสี่มุมเมืองหรือว่าที่ตลาดไทยครับเรายังมีต้องกระจายสินค้าจากจุดเนี้ยไปขายยังตลาดใกล้เคียงเราที่อำเภอวิเชียรบุรีผมก็จะมีหน้าที่ เอาผักนะครับตามออเดอร์ที่เขาสั่งเรามาเนี่ยเอาไปส่งที่วิเชียรบุรีครับแล้วก็เอาผักที่เราขึ้นไว้เนี่ยเอากลับไปขายที่บ้านด้วยนะครับก็คือเรามีแผนผักของตัวเอง ในส่วนของการขนส่งใช่ไหมครับคือต่อให้ผมอ่ะบรรทุกหนักแค่ไหนใช่ไหมครับดีแม็กคันนี้ครับเครื่อง 2.2 คันนี้มาก็หลังจากที่ใช้มาคือช่วงล่างนี่หนึบเกาะถนนจัดเลยครับแล้วก็ความเร็วนี่ความแรงนี่ถือว่าจัดและที่สำคัญคือเรื่องของความประหยัดครับประหยัดจัดเลยครับคุ้มค่ามากครับอย่างยี่ห้ออื่นที่ผมขับมาครับก็ลองเทโค้งเหมือนกันผมรู้สึกว่าของดีแม็กครับมันหนึบกว่าครับมันไม่มีอาการที่แบบว่าอาการส่ายก็เลยมั่นใจในดีแม็ก ระหว่างเครื่อง 2.2 ที่ผมใช้อยู่กับเครื่อง 3,000 ที่ผมเคยขับมาใช่ไหมครับผมว่าทั้ง2อย่างมันแรงไม่แพ้กันเลยนะครับเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะสำหรับการขนส่งของเราแค่นี้เครื่อง 2.2 ก็น่าจะเพียงพอก็เลยตัดสินใจว่าเอาเครื่อง 2.2 นี่แหละเรามองถึงความสำคัญของความปลอดภัยที่ผมมั่นใจ Isuzu ก็คือระบบเบรกที่มันกระจายเบรกเนาะแล้วก็เรื่องของช่วงล่างมันหนึบยังไงก็ไม่น่าเกิดอุบัติเหตุแล้วครับ ก็แน่นอนครับมันก็ยังไม่มีปัญหาอะไรให้เราได้แก้ไขอะไรมาเลยครับรถก็ต้องสู้ครับคนก็ต้องสู้กว่ารถนะครับ พอเราขนผักตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับขึ้นแล้วก็เราจะไปกระจายสินค้าที่วิเชียรบุรีก็มาสิ้นสุดที่ร้านผมหลังจากลงของเสร็จผมก็จะจัดร้านเพื่อที่จะรอให้ใหม่กลับมาขายต่อช่วงตีหนึ่งผมก็พักผ่อน
จะสาวงามทรงอย่าไปลงตามหัว
ก็จะตื่นอีกทีก็ประมาณสัก ตีห้าครึ่ง ก็เตรียมตัวที่จะไปบินโดรนต่อ เดิมทีครับที่ผมทำงานที่ทำงานเก่าที่โรงงานน้ำตาลใช่ไหมครับแล้วก็จะต้องไปตรวจอ้อยใช่ไหมครับทางโรงงานก็จะมีโดรนขนาดเล็กผมบินอยู่แล้วสำรวจอ้อยอยู่แล้วครับก็จะมีลูกค้าเขาจ้างโดรนมาบินแล้วก็มองว่าเอ้ย มันก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งที่มันน่าจะเป็นไปได้ครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่มีโดรนเป็นของตัวเองแล้ว แล้วก็ขยับมาช่วยรับจ้างข้างๆแล้วก็ไปเรื่อยเลยทีนี้ครับรับจ้างไปเรื่อยเลยครับ
ทุกวันที่เราทำงานกันหนักอยู่ก็คือหนึ่งเงินเราจะต้องไม่ขาดมือ เราจะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีลูกเราจะต้องไม่อด คือตอนนี้มีโอกาสอะไรคือลูกเราจะต้องได้เหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราหาเงินเพื่อจะเอามา support เขา ในวันที่เขาก็มีโอกาสเข้ามา เพราะว่าบางทีพวกนี้มันสำคัญจริงๆนะคะ
ก็อย่างที่บอกครับพอเมื่อเราทำงาน กันมาถึงหนักแล้ว ก็เราก็ดูว่าลูกเราสามารถ ต่อยอดธุรกิจเราได้แล้ว เราก็จะยกทุกอย่างที่เราทำมาให้กับลูกเราทั้งสองคน รวมทั้งรถ อีซูซุคันนี้ด้วยเพราะว่าใช้แล้วมันก็ ใช้ได้นานแล้วก็อย่างหนึ่ง ทนเราประหยัดเลยเนาะก็ต้องส่งมอบสิ่งดีๆให้กับลูก
ใช่
ด้วยครับถ้าจะนิยามรถคันนี้นะครับ ผมว่าเขาเป็นเหมือนเสมือนบัดดี้ของผม ผมให้น้องชื่อว่าน้องมันนี่ครับ ที่ช่วยขนเงิน หาเงินแล้วก็จะทำให้เราไปบรรลุเป้าหมายที่เราวางไว้ ได้อย่างแน่นอนครับสำหรับผมนะครับ ดีแม็ก ดีจัดดีจริงครับ
อีซูซุขอเป็นเพื่อนทุกเส้นทาง เคียงข้างความฝันคนไทย